สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาถึง 14 มีนา หัวข้อนี้คือข่าวดีต้อนรับปีใหม่ 2024 นะคะ ก็นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปเนาะ แล้วก็ยาวๆไปจนถึงเดือนมกรานะคะ ขึ้นอยู่ที่ช่วงเวลาด้วยว่าเข้ามาดูช่วงไหนยังไง ถ้าเข้ามาดูเร็วนะคะ ระยะเวลามันก็จะครอบคลุมไปถึงเดือนมกราเนาะ ก็มาดูกันว่าชาวราศีกุมลัคนากุมจะได้รับข่าวดีอะไรบ้างในช่วงปีใหม่นับตั้งแต่วันที่ดูคลิปไปเลยเนาะ มาขอพลังงานของคุณเลยนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมมาดูกัน พลังงานชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ข่าวดีต้อนรับปีใหม่นี้นะคะ ที่ชาวกุมจะได้รับนะคะ โอ้ใบแรกคือ protection นะ มาดูต่อนะคะ inner knowing แม่หมอลืมอ่านทีละใบดีกว่า <laughs> มาดู protection ก่อนนะคะ สิ่งที่แม่หมอมองเห็นนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะ ผลบุญกุศลกรรมสิ่งดีๆ ปกป้องคุ้มครองคุณให้รอดปลอดภัยนะคะ หรืออีกในหนึ่งคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองตัวคุณเองนะคะ ไม่ให้ได้รับผลกระทบอะไรที่ไม่ดีหรือผลกระทบที่แย่ๆเลยต้องบอกอย่างนั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือผลบุญพยายามประคับประคองคุณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันขึ้นอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะคะ สิ่งที่ไพ่กำลังจะบอกก็คือว่าให้ชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยมีสติให้มาก นิ่งให้มากนะคะ แล้วเรื่องราวต่างๆที่มันอาจจะเข้ามากระทบกระเทือนคุณน่ะ มันจะผ่านไปโดยเร็ว แต่แม่หมอบอกเลยนะว่าสิ่งที่มันจะเข้ามากระทบสิ่งที่ไม่ดีนะ มันจะเข้ามากระทบแต่กระทบได้ไม่เยอะอ่ะ อยู่แค่วงนอกหรือรอบนอกของคุณเท่านั้นเองแล้วก็จะไป แบบนี้เป็นต้น ไม่สามารถเข้ามาถึงตัว หรือว่าสร้างความเสียหายให้กับคุณได้เลย จะเป็นแบบนี้นะชาวกุมนะคะ เพียงแต่ตัวคุณเองต้องควบคุมสติและอารมณ์ให้นิ่งแค่นั้นเองนะคะ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวอ่ะ ประมาณนั้นนะ แล้วทุกๆอย่างจะผ่านไปด้วยดีเองเนาะ มีไพ่ Inner Knowing ขึ้นมา ไพ่ใบนี้ แม่หมอจะบอกว่าไพ่ใบนี้นะคะ หมายถึงในเรื่องของการฝึกจิตญาณหยั่งรู้นะคะ การไปปฏิบัติธรรมเจริญวิปัสสนากรรมฐานแบบนี้เป็นต้น การมีสติมีสมาธิอยู่กับปัจจุบัน การเท่าทันอารมณ์ เท่าทันสิ่งที่มากระทบนะคะ ทั้งอายตนะ6แบบนี้เป็นต้นนะ เนี่ยไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งความสงบ ไพ่แห่งการมีสติ เนาะสำหรับบางคนบางท่านมีเกณฑ์ได้ไปฝึกจิตไปปลีกวิเวกหรือได้ไปทำสิ่งนี้ด้วยนะคะ มาดูกันต่อนะ แล้วจะเป็นการพัฒนาในด้านญาณปัญญาของคุณอย่างละเอียดลึกซึ้งเลยทีเดียว คนที่ปฏิบัติมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ในเรื่องของสภาวะธรรมสภาวะญาณจะละเอียดลึกซึ้งเข้าไปยิ่งขึ้น อ่ะ มาดูกันต่อ Innocent สุดยอดเลยไพ่ใบนี้นะคะ บางคนชอบขอพร <coughs> แม่หมอจะบอกว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง พรที่คุณขอจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ บางคนชอบไหว้พระมีดอกบัวนะคะ มีดอกไม้ไปไหว้พระไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนานาไปขอพรแบบนี้เป็นต้นนะคะ พรที่คุณขอจะประสบความสำเร็จ พรที่คุณขอเนี่ยจะสมความปรารถนาในสิ่งที่คุณต้องการทั้งหมดเลยแบบนี้นะคะด้วยกำลังบุญกำลังกุศลของคุณที่กำลังทำงานด้วยแหละจะบอกยังไงอะนะด้วยผลบุญผลกุศลของคุณนะคะที่กำลังให้ผล แบบนี้เป็นต้นนะคะสิ่งที่ไพ่อยากบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือนะชาวราศีกุมลัคนากุมไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนคุณจะทำอะไร ไม่ว่าจะติดต่อลูกค้าคุยหัวหน้างานทำธุรกิจต่างๆนานาให้ใช้ความอ่อนโยนหรือให้ใช้ในเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าว่าแล้วคุณจะได้ทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการดีลงานสำเร็จ ตกลงงานสำเร็จ ปิดจ็อบปิดการขายสำเร็จแบบนี้เป็นต้น อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ไพ่กำลังจะบอกนะคะ มาดูต่อนะ ข่าวดีอะไรอีกนะ Splendor สุดยอดเลยไพ่ใบนี้นะคะคุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาจะมีความสุขอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็บางคนอาจจะแต่งเนื้อแต่งตัวมากขึ้นก็ได้เครื่องประดับเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างนะคะการใช้ของหอมน้ำหอมเครื่องหอมต่างๆนานาการมาดูแลตัวเองรักตัวเองอยู่กับตัวเองเรามีความสุขอะเขาเรียกว่าหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นบางคนได้ย้ายบ้านย้ายที่ทำงานไปอยู่ในสถานที่ที่ดีขึ้นสวยงามมากขึ้นแบบนี้ก็ได้หรือบางคนตกแต่งบ้านตกแต่งสถานที่ทำงานให้สวยขึ้นก็ได้อีกเช่นกัน นะคะ เรียกว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ของความสุขนะไพ่แห่งการได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองมาดูต่อค่ะ โอ้ ไพ่ใบนี้นะ Perseverance อ่านผิดขออภัยนะคะแม่หมอจะบอกว่า ชาวราศีกุมลัคนากุมคุณอาจจะต้องใช้ในเรื่องของความอดทนเพื่อบางสิ่งบางอย่างนะ แต่คุณจะก้าวข้ามผ่านมันได้นะ คุณจะก้าวข้ามผ่านมันได้แม่หมอมองว่าชาวกุมน่าจะเจออุปสรรค หนักหนาสาหัสบางอย่างเกิดขึ้น นะคะคุณต้องใช้ความอดทนเหมือนไพ่ใบแรกอะ ที่บอกว่าต้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนั่นแหละเหมือนกันต้องใช้สติให้มาก ใช้สติให้มากเลยนะคะคิดก่อนพูดคิดก่อนทำแล้วไม่สามารถใช้อารมณ์ได้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแล้วได้ชัยชนะคุณจะทำสิ่งที่ยากได้คุณจะอยู่เหนือสิ่งที่คนอื่นคิดว่าคุณทำไม่ได้แต่คุณจะทำมันได้ แต่อย่างที่บอกนะ คุณต้องมีพลังบวกให้มากๆ มีความอดทนกับมันให้มากๆ แบบนี้เป็นต้น มันมีเรื่องความยากลำบากเข้ามาขวางอยู่นะคะ มาดูกันต่อนะ โอ้โห Enlightenment นะคะ แม่หมอดีใจด้วยสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมนะ ไพ่ใบนี้เนี่ยนะบ่งบอกถึงความสำเร็จอันสูงสุด บ่งบอกถึงความร่ำรวยอันสูงสุดนะคะ ไม่ว่าคุณต้องการอะไรอ่ะ คุณต้องการเรื่องไหน ความสำเร็จ ความร่ำรวย หรือว่าปัญญาญาณ แม่หมอจะพูดทางโลกก่อน ไพ่ใบนี้คือการได้ตำแหน่งที่สูงที่สุดนะคะ ที่วาสนาคุณจะ ส่งถึง ถ้าบางคนวาสนามาก ไพ่ใบนี้นะคะ คือเกี่ยวกับในเรื่องของการบ้านการเมืองได้ด้วย การเป็นผู้นำประเทศ แบบนี้ได้นะคะ การเป็นผู้นำองค์กร ผู้นำศาสนา หรือผู้นำระดับสูงอะแบบนี้ นะคะ แต่ขึ้นอยู่ที่พื้นฐานบุญบารมีและวาสนาของคุณว่าคุณจะขึ้นสูงสุดได้แค่ไหน นะ มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความจีเนียสหรือว่า IQ สูง EQ สูงนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีสมองที่ไบรท์มากๆเลย คุณอาจจะคิดอะไรได้อย่างที่คนอื่นคิดไม่ถึงแบบนี้ก็ได้ นะ ไพ่ใบนี้คือการประสบความสำเร็จอันสูงสุดนะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินก็ดีนะคะ ก็ได้มากหรือเรียกว่ารวยนั่นเองนะคะ พอมองทางด้านจิตวิญญาณ ไพ่ใบนี้คือปัญญาญาณ การรู้แจ้งเห็นจริง การตื่นรู้จิตพุทธะ การรู้แจ้งแทงตลอดทุกสรรพสิ่ง เพื่อ หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแบบนี้เป็นต้นนะ คืออะไรอ่ะ ก็คือการบรรลุธรรมนั่นเอง ไพ่ใบนี้เป็นไพ่จักระมงกุฎ เป็นไพ่จักระที่สูงที่สุด นะคะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวเนื่องกับการบรรลุนะ บรรลุธรรมแบบนี้เป็นต้น ดีใจด้วยนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมที่ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรมแล้วเจริญวิปัสสนากรรมฐานมาต่อเนื่องยาวนาน นะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการบรรลุธรรมนั่นเอง มาดูต่อนะ จบได้เลยไหมอะชาวกุมนะคะ <laughs> ไพ่ใบนี้ขึ้นมานี่มันสุดยอดแล้วนะคะ แม่หมอบอกเลยว่าไม่มีอะไรที่มาขัดขวางความสำเร็จอันสูงสุดของคุณได้เลยนะ ถึงได้บอกว่ามีอุปสรรคเข้ามาแต่ก็เข้าไม่ถึงตัวเห็นไหมมันเข้าไม่ถึงตัวคุณอะนะไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรถึงแม้อุปสรรคนั้นจะยากนะไม่ใช่ง่ายๆนะแต่ก็ไม่สามารถต้านทานคุณได้อะจะเป็นประมาณนี้นะคะ Determination ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่จักระอีกแล้วนะคะ เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้น เป็นไพ่จักระแรกนะ จักระเริ่มต้น แม่หมอจะบอกว่าไพ่จักระนี้นะคะ มันก็เหมือนแบบการเริ่มต้น ที่นำไปสู่ความสำเร็จนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วชาวราศีกุมลัคนากุมไม่ว่าคุณจะทำอะไรจะเริ่มต้นทำธุรกิจการงานใดนะคะ วางแผนวางรากฐานชีวิตให้ดี วางรากฐานของธุรกิจของการงานให้ดี ให้มันมั่นคงนะคะ แม่หมอจะบอกเลยว่าการทำทุกอย่างจุดเริ่มต้นสำคัญมากๆนะ ทำให้รอบคอบทำให้หนาแน่น แล้วมันจะนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เติบโตอันสูงสุดของคุณในอนาคตมันจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกถึงในเรื่องของการคิดบวกเนาะทุกอย่างต้องคิดบวกหมดนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะ โอ้โห blessing นะคะ ติดกับไพ่ใบนี้ด้วย แม่หมอมั่นใจคุณขอพรแน่ๆเลย บางคนชอบขอพรแล้วบางคนติดกับเรื่องของการขอพรด้วย เช่นบางทีหลุดปากพูดมาเฮ้ยขอให้สำเร็จเถอะเฮ้ยขอให้ทำได้เถอะขอให้นั่นขอให้นี่เนี่ยบางคนติดเรื่องแบบนี้ ตอนนี้ถึงเวลานั้นถึงช่วงเวลานั้นที่คุณจะได้รับพรทุกสรรพสิ่งที่คุณขอนะคะไพ่ใบนี้เหมือนไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศประทานพรนะโปรยดอกไม้นะคะคือการประทานพรนั่นเองนะคะสิ่งที่คุณขอมายาวนานแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จแบบนี้เป็นต้นนะคะดีใจด้วยจริงๆเนาะไพ่สำหรับไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งความสมหวังหรือว่าไพ่แห่งความสมปรารถนานั่นเองนะบางคนขอความรักก็ได้ความรักขอความเจริญก้าวหน้าในด้านการงานก็ได้การงาน แบบนี้เป็นต้น ขอในเรื่องตำแหน่งก็ได้นะคะมา belonging นะคะ ในเรื่องของการเงินนะแม่หมอบอกเลยว่า ในเรื่องของการเงินจะดีขึ้นนะคะการได้ขยับฐานะทางการเงินของคุณเองนะบางคนอยู่ในฐานะรวยก็ถือเป็นรวยมากคือรวยมากขึ้นน่ะบางคนก่อนหน้านี้จนนะก็มีกินมีใช้หรือว่าจะกลายเป็นรวยเลยก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่พื้นดวงและวาสนาเดิมของแต่ละคนไม่เท่ากันแม่หมอจะย้ำอีกทีนะคะไม่งั้นก็รวยเท่ากันทุกคนสิราศีกุมถูกไหมมันเป็นไปไม่ได้เราต้องดูวาสนาเดิมของเราด้วยแต่คุณจะ เขาเรียกอะไรจะรวยได้มากที่สุดอ่ะมันจะเป็นจังหวะที่คุณจะ เหมือนมันรวบรวมพลังบุญของคุณอ่ะให้มารวมอยู่ตรงเนี้ยแล้วทำให้คุณรวยได้มากที่สุดเท่าที่คุณรวยได้อ่ะเหมือนมันเป็นอย่างนั้นอ่ะเห็นภาพไหม เนี่ย belonging ก็คือเช่นนั้นนะในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของทรัพย์สมบัติคือจะมีมากขึ้นนั่นเอง มาดูต่อ โอ้ capacity to love นี่คุณจะมาหันมารักตัวเองจริงๆนะ หันมารักตัวเอง หันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้น พิถีพิถันกับตัวเอง แล้วก็อะไรก็เลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองมากขึ้น มันเหมือนกับว่าเลือกตัวเองเป็นอันดับแรกอ่ะ คุณจะเป็นแบบนั้นนะแม่หมอว่าดีนะคะ รักตัวเองให้มากๆ อย่าเอาความสุขของเราไปฝากไว้กับคนอื่นนะ มันจะเจ็บ มันจะช้ำ เอาความรักมาอยู่กับตัวเรา แบบนี้เป็นต้นนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรในช่วงนี้คุณก็จะเลือกได้ถูกต้องนะ เลือกงาน เลือกธุรกิจ เลือกคนรักนะ ได้สมใจถูกใจประมาณนี้ มาดูกันต่อที่ไพ่ยิปซี มาดูซิไพ่ยิปซีจะบอกอะไรนะคะ ข่าวดีต้อนรับปีใหม่ของชาวราศีกุมลัคนากุม โอ้5ดาบขึ้นมาเลย8ดาบนะคะ อัศวินเหรียญ9ดาบ แล้วก็6ดาบ โอเค ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกแหละ มันคงต้องมีปัญหา มีเรื่องเครียด บางคนเครียดเรื่องการเงินก็ได้ บางคนเครียดเรื่องการงานนะคะ มันจะหลุดออกแล้วหลายๆอย่างมันจะคลี่คลายนะคะ มันจะคลี่คลายมากขึ้น จริงๆก่อนหน้านี้แม่หมอมองว่าคุณก็ เริ่มดีขึ้นแล้วนะ ในเรื่องของการงานหรือในเรื่องของการเงินน่ะ เหมือนกับว่ามันเริ่มสะพัดขึ้นแล้วปะ การงานมันเริ่มสะพัดขึ้นเงินด้วยนะคะ การเงินเนี่ย มีผ่านมือมากขึ้น หรือว่าหาได้ตลอดคือเรียกว่าเงินไม่ขาดมือ หรืออีกอย่างนะ ถ้าคุณไปกู้ไปยืมอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะกู้ยืมได้ นะคะ มันเหมือนกับว่าจะบอกว่ายังไงมีได้บ้างไม่ได้บ้างอะนะดวงของคุณมันจะเป็นแบบนี้ แต่หลังจากนี้เดี๋ยวหลายๆอย่างมันจะคลี่คลายเลยนะมันจะคลี่คลายเลยนะคะ สมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างเนี่ยที่เห็นนะเครียดบ้าง ทุกข์บ้าง แบบนี้เป็นต้น ในเรื่องของสุขภาพก็ระวังเรื่องสายตาด้วยนะ สายตาไมเกรนความเครียดนอนไม่หลับนอนดึกเกินไป แบบนี้เป็นต้นก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวหลายๆอย่างมันจะคลี่คลายอย่างที่แม่หมอบอกมันจะดีขึ้นนะคะ อดทนอีกนิดนึงนะ มาดูกันต่อนะคะ ก่อนหน้านี้มันมีปัญหาอยู่เนาะนะคะ โอ้สีคทาเลยนะคะ2เหรียญ King of Swords แล้วก็7ถ้วยนะคะ แล้วก็ Tower นะ โอเค เดี๋ยวมันจะมีการปรับกันเกิดขึ้น นะ แม่หมอมองว่าถ้าในเรื่องของครอบครัว เอางี้นะไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ธุรกิจการงาน มีปัญหา แม่หมออยากให้อย่างที่บอกตั้งแต่ใบแรกเลยเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่ๆล่ะไพ่ถึงได้บอกว่าให้นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวอะแล้วทุกอย่างมันจะดีเองมันจะผ่านไปเอง เพราะสิ่งที่แม่หมอเห็นคุณเกิดปัญหาแน่นอนนะคะ ให้ประคับประคอง แบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงาน หรือว่าครอบครัวนะ ให้ประคับประคองแล้วก็ให้นิ่งให้มาก ใช้เหตุและผล ใช้สติปัญญาให้มากแบบนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวมันจะมีทางเลือกมีทางออกแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใช้อารมณ์ปุ๊บมันพังเลยนะมันจะพังอย่างเดียวเท่านั้นไพ่ถึงได้ขึ้นมือมาเตือนตั้งแต่ใบแรกแล้ว นะว่า ถ้าเมื่อไรที่คุณใช้สติมากๆเดี๋ยวสิ่งเลวร้ายหรือว่าหลายๆอย่างที่มันไม่ดีเนี่ยมันจะผ่านไปเอง บางคนเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการหมุนเงินหมุนเงินในครอบครัวหมุนเงินในธุรกิจแบบนี้อาจจะเหนื่อยอาจจะยากอาจจะต้องแบบใช้ความอดทนหน่อยนะหาทางเลือกนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ มันอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะคะการใส่อารมณ์หรือแบบเปรี้ยงเดียวเลยอ่ะแบบนี้ได้ด้วยเพราะฉะนั้นมีสติให้มากก่อนนะคะชาวราศีกุมลัคนากุม มาดูกันต่อนะ แม่หมอจะบอกว่าไพ่เตือนอะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีถือว่าเป็นข่าวดีนะคะเพราะว่าถ้าเรายังไม่ได้เกิดเหตุการณ์นั้นๆแล้วเราเข้ามาดูเรารู้ก่อนเนี่ย เราจะได้ควบคุมสติอารมณ์ตัวเองได้มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ดูไม่มีใครบอกไม่มีใครเตือนมันก็ตามอารมณ์เลยเปี้ยงเดียวเลยนะคะ ทั้งที่คุณถ้าเข้ามาดูปุ๊บคุณก็จะรู้เลยว่าอ๋อถ้าแค่นิ่งแค่เนี้ย อะไรก็คือช่างมันช่างมันช่างมันเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเองแบบนี้เป็นต้นเดี๋ยวมันดีเองอย่างเงี้ยนะคะมาดูต่อนะ Justice Lover สี่ถ้วย7เหรียญแล้วก็1ดาบนะคะ ในเรื่องของความรักเหรอ ในเรื่องของความรัก บางคนนะสิ่งที่แม่หมอเห็นน่ะ มีคนมาขอคุณแต่งงานเหรอ แต่ว่าเหมือนกับ คุณยังไม่พร้อม อะไรแบบเนี้ยนะ เหมือนแบบมีคนมาขอแต่งงานมีคนมาขอจริงจังในเรื่องของความรักแบบนี้ก็ได้นะกรณีคนโสดเนาะแต่เหมือนคุณยังไม่พร้อมเหมือนคุณยังรออะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะ รอในเรื่องของความมั่นคงทางการเงินไหมอะไรอย่างเงี้ย นะคะ หรือว่ารอคอยอะไรบางอย่างก็ไม่รู้อ่ะนะแต่มันเหมือน มีคนมาหยิบยื่นความรักแล้วเป็นความรักที่ จริงจังด้วยนะมันเป็นความรักจริงจังความรักที่เปิดเผยความรักที่ ซื่อตรงบริสุทธิ์ยุติธรรมแบบเนี้ยแต่คุณไม่เปิด แต่สุดท้ายนะสิ่งที่แม่หมอเห็นนะเขาก็จะรอนะแล้วก็สุดท้ายแล้วเขาจะเอาชนะใจแต่จะเอาชนะได้เปล่าไม่รู้นะมันอยู่ที่คุณแล้วนะคะแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นมันเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเป็นกรณีของคนที่มีครอบครัวแล้วอันนี้ต้องระวังนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์มันอาจจะมีการเกิดการเบื่อหน่ายซึ่งกันและกันแล้วล่ะ <laughs> นะคะก็อย่างที่บอกแหละเซฟในเรื่องของอารมณ์เอาไว้ด้วยมาดูกันต่อที่ไพ่ทำขวัญมาดูซิไพ่ทำขวัญจะบอกอะไรนะคะมา ข่าวดีต้อนรับปีใหม่ อย่ากลัวโอ้รุนแรงนะคะแสงแห่งชีวิต เผยแพร่แล้วก็ก้าวหน้าสุดยอดเลยนะคะ ชาวกุมอย่างที่บอกแหละก่อนหน้านี้มันต้องมีปัญหาบางคนแบบมีปัญหากระทบกระทั่งกันรุนแรงอะปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งรวมไปถึงขั้นทำลายร่างกายกันเลยนะสำหรับบางคนนะแต่สำหรับบางคนก็อาจจะแค่ทะเลาะกันแค่ปากเสียงแบบนี้ก็ได้ เนาะมันเหมือนเป็นการกระทำบางอย่างที่มันก็กล้ากลัว หรือการต่อสู้นะมันเกี่ยวกับเรื่องแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวจะหาทางออกได้นะจะหาทางออกได้จะแก้ปัญหาได้แบบนี้ นะปัญหาค่อนข้างที่จะรุนแรงสักหน่อยอะนะคะแต่หลังจากนี้ไปทุกอย่างมันจะสว่างไสวนะหนทางมันจะเปิดแบบนี้เป็นต้นนะมีเกณฑ์ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยบางคนไปเรียนรู้ธรรมะเลยนะคะบางคนไปบวชเลยก็ได้นะมีนะเนี่ยที่เห็นนะคะมีบวชมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาไพ่ใบนี้ขึ้นมาด้วยแล้วอันนี้อีกหมายถึงการบวชได้ด้วยนะคะ ไม่บางคนไม่ใช่แค่ปฏิบัติธรรมนะคะไม่ได้ไปเป็นแค่โยคีนะแต่ไปเป็นพระเลยไปเป็นชีเลยเนี่ยแบบนี้ นะคะแม่หมอมองว่าดีมากๆมีเกณฑ์มีชื่อเสียง ผลงานของคุณจะถูกเผยแพร่ผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์จะเป็นที่พบเห็นของคนทั่วไปถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับออนไลน์นะงานที่เกี่ยวข้องกับ YouTube อะไรนะ TikTok ใช่ไหม Facebook อะไรพวกเนี้ย มันจะถูกขึ้นฟีดก็ได้หรือผลงานของคุณมันจะเป็นที่พบเห็นนะมันจะแพร่กระจายแบบนี้เป็นต้นแล้วงานคุณจะก้าวหน้ามากๆเลย ผลงานจะเป็นที่โดดเด่นต่อให้คุณทำงานประจำทำงานราชการแต่คุณจะทำผลงานได้แบบเป็นที่โดดเด่นมากๆแบบนี้เป็นต้น ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นไพ่ที่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเชิดชูแบบนี้ด้วย นะคะ มาต่อกัน ได้รับส่วนบุญนะชีวิตอิสระ ระเบียบวินัยผ่อนคลายพบปะสังสรรค์ ดีมากนะคะเป็นช่วงที่ผลบุญของคุณกำลังให้ผลด้วยแหละนะคะ จะทำให้คุณได้เจออาชีพหรือเจอ ชีวิตที่ดี ชีวิตมันจะเป็นอิสระมากขึ้นงานก็จะเป็นอิสระมากขึ้นแล้วก็จะหาเงินได้มากขึ้นด้วย นะคะบางคนอาจจะได้ทำอะไรที่ เป็นงานที่อิสระแล้วได้เงินดีอ่ะงานง่ายๆงานที่ไม่ได้ยากมากแต่ได้เงินดีแบบนี้เป็นต้นแต่คุณต้องมีระเบียบวินัยนะคะแต่คุณต้องเป๊ะบ้างผ่อนคลายคืองานอันนี้ที่คุณจะทำเนี่ยมันอิสระมากมันขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเองคุณอาจจะต้องมีการวางตารางเป็นของตัวเองนะคะบทจะผ่อนคลายก็ผ่อนคลายได้แบบนี้เป็นต้นนะคุณจะเจองานนั้นๆน่ะ บทจะไปพบปะสังสรรค์กินข้าวกับเพื่อนก็ไปได้ แบบนี้เป็นต้นนะคะมันเหมือนกับว่าพอผลบุญส่งผลปุ๊บเนี่ยงานของคุณก็ง่ายขึ้นไม่ยากเหมือนเดิมนะคะแล้วเงินมันบางคนน่ะได้มากกว่าที่เคยทำซะด้วยบางคนออกจากงานประจำมาทำงานอิสระเราได้เงินมากกว่าที่คุณเคยทำประจำ แบบนี้เป็นต้นนะคะมีเกณฑ์การได้พบปะสังสรรค์ชีวิตมันผ่อนคลายขึ้นนะที่แม่หมอเห็นนะคะ ผ่อนคลายขึ้นแต่บางช่วงหรือว่าบางจังหวะคุณก็ต้องใช้ในเรื่องของระเบียบวินัยเข้ามาจัดการชีวิตคุณด้วย นะคะเพราะถ้าไม่อย่างนั้นน่ะงานมันก็ไม่ก้าวหน้าเช่นกันเพราะมันก็ไม่เดินเนาะถ้าตราบใดที่เรายังใช้ชีวิตชิลนั่งๆนอนๆไม่ทำงานเงินมันไม่เกิดอยู่แล้วถูกไหมนะคะมันก็จะมีทั้งสองอย่างมาคู่กันผ่อนคลายบ้างนะ เข้มงวดกับตัวเองบ้างนะทำตามกฎระเบียบทำตามตารางเวลาการทำงานบ้าง อย่างที่บอกอาจจะได้ไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์พบปะเพื่อนฝูงสังคมญาติแบบนี้เป็นต้น มาดูกันต่อนะคะ อันนี้ครบหรือยังเอ่ยอีก5ใบสำหรับสำรับนี้นะคะมาดูกัน ข่าวดี โอ้ครอบครัวเพิ่มเงินเดือน เสน่ห์ดึงดูดเส้นทางแห่งโชคชะตาโอเคแม่หมอดีใจด้วยนะคะเส้นทางแห่งโชคชะตา แปลว่าคุณจะได้เลือกเดิน ชีวิตของคุณเองเข้าใจไหมคือแม่หมอจะบอกไงดีมันเป็นโชคชะตาที่คุณจะต้องเดินมาทางสายนี้เส้นนี้แบบนี้ แต่ว่าโชคชะตาที่คุณได้เดินเนี่ยมันเป็นโชคชะตาในด้านดีมันเป็นโชคชะตาในด้านบุญกุศลสนับสนุนส่งผลเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณเลือกเดินมันจะเป็นเส้นทางที่ถูกกับดวงถูกกับเวลานะคะเรียกว่าทุกอย่างมัน perfect timing มันเป็นอะไรที่เหมาะเจาะ ที่ว่าอย่างสมมตินะแม่หมอยกตัวอย่างคนจะบวชเนี่ย คุณจะต้องเลือกเดินสายทางธรรมใช่ไหม1 2คุณจะต้องบวชในช่วงนี้เวลานี้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ นั่นแหละมันเป็นเส้นทางแห่งโชคชะตานะคะ อีกอย่าง มีเสน่ห์ด้วยนะ ช่วงนี้มีเสน่ห์ด้วยนะคะ มีแรงดึงดูดมากมายเลยทีเดียวนะ ช่วงนี้อาจจะหน้าตาสวยขึ้นหล่อขึ้นหรือเปล่า เป็นไปได้นะคะ แล้วก็เป็นที่ดึงดูดของคนทั่วไป ก็อย่างที่บอกแหละ ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับพวกออนไลน์เนาะนะคะ ตอนนี้จะปังนะ จะดีขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของอาหารการกินนะคะ อุดมสมบูรณ์มากๆเนาะช่วงนี้นะคะ พยายามทำเพื่อที่จะให้มีรายได้ขึ้นเยอะๆ มาเลี้ยงครอบครัวแบบนี้ก็ได้ คุณอาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มนะ คนที่มีครอบครัวนะคะ บางส่วน บางคนคุณก็จะมีสมาชิกใหม่เพิ่มนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยแหละเกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์การทะเลาะเบาะแว้งอย่างนี้เป็นต้น นะคะควบคุมให้ดีๆนะ การมีสมาชิกใหม่ อ่ะโอเค มาต่อกันที่ไพ่นางฟ้านะคะ มาดูซิไพ่นางฟ้าจะบอกอะไร ข่าวดีของชาวราศีกุมลัคนากุมนางฟ้าจะบอกอะไรนะคะ <coughs> Practice let's go นะถึงเวลาแล้วจริงๆ เห็นไหม <coughs> แล้วก็ไพ่ใบนี้ isn't doesn't it goodbye to the old hello to the new เห็นไหมไพ่นางฟ้าก็จะบอกมาเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือ คุณจะบอกลาสิ่งเก่าๆนั่นแหละนะจะบอกลาสิ่งเก่าๆ เหมือนกับที่แม่หมอบอกอะคุณจะได้เลือกทางเดินที่มันเหมาะสมกับโชคชะตาที่คุณกำลังจะได้รับ นะคะ เหมาะสมกับดวง สิ่งเก่าๆกำลังจะผ่านไป การใช้ชีวิตเก่าๆ งานเก่าๆ เส้นทางเดินเก่าๆนะกำลังจะ จางหายไปนะ แล้วคุณก็กำลังจะเริ่มต้น สิ่งใหม่ๆ แบบนี้เป็นต้น บางคนนะ ได้ไปเที่ยวด้วยนะคะได้ไปเที่ยว ได้ไปเห็นสิ่งที่มันแปลกตาแปลกใจ ไม่เคยเห็น ไม่เคยไป แบบนี้นะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะไพ่ Let's go ขึ้นมาไม่ว่าคุณจะทำอะไรไพ่บอกทำเลย ไปเลย เริ่มเลย เดินเลย แบบนี้เป็นต้น นะ จะมีความสุขหลั่นล้ามากเลย ช่วงนี้อาจจะได้ร้องเพลงมากขึ้นก็ได้นะคะ ได้ร้องเพลงหรือว่ามีชื่อเสียงก็ได้นะ ถ้าเป็นไพ่สำหรับใบนี้นะคะการได้ร้องเพลงหรือการมีชื่อเสียง แบบนี้เป็นต้น สิ่งที่แม่หมอเห็นอีกอย่างแม่หมอว่าคุณจะดังมากเลยนะ คุณจะดังมากๆเลยนะ แล้วก็จะโดดเด่นน่ะ คือใครๆก็ต่างก็จะต้องเห็นคุณน่ะ อย่างสมมติว่าคุณโพสอะไรในโซเชียลแล้วมันแบบมันขึ้นฟีดอะไรเงี้ย คนจะเห็นคุณเยอะมากอ่ะ หรือเห็นผลงานคุณเยอะมากอ่ะ จะเป็นอย่างนั้นนะ คะ เพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยนะ กับความโชคดีของชาวราศีกุมและลัคนากุมกับข่าวดีเนาะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนที่เข้ามาสนับสนุนช่องนะคะ ขอให้คุณมีแต่ความสุขและความเจริญยิ่งๆขึ้นไป สวัสดีค่ะ